เหตุนะคะที่เรามาพูดเรื่องนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวา ก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยแหละ เป็นวันที่ กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเน้นในเรื่องของความพอเพียงถูกไหมคะแล้วมี่ก็ได้เคยพูดหลายครั้งแล้วว่าไอ้ความพอเพียงเนี่ยมันสวนทาง กับสิ่งที่ ตระกูลคุณเนี่ยได้ใช้หรือว่าแนวทางในการใช้ชีวิตที่จะบินไปไหนมาไหนก็ใช้ภาษีประชาชนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟัน หรือว่ารองเท้าที่คุณค่อนข้างที่จะ พยายามโฆษณาสร้างภาพนะว่าคุณมีความพอเพียงแต่ว่า สิ่งที่เราได้รับทราบคือมันไม่ใช่ไม่ว่าการซื้อรถนะคะ รถยนต์พระที่นั่ง หรือว่าจะเป็นกิจการธุรกิจอะไรในครอบครัวของคุณเนี่ยมันสอนให้เห็นเลยว่าคุณเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่มีความร่ำรวยมากที่สุด นะคะตามที่ ต่างชาติเนี่ยเขาได้มีการรายงานเอาไว้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ทราบไงว่า เพราะอะไรคุณสั่งให้ประชาชนเนี่ยพอเพียงแต่ในขณะที่ว่าตระกูลของคุณเนี่ยไม่ได้มีความพอเพียง แล้วเราก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะเพราะอะไรนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศกสิกรรม แต่ทำไมนะคะ ประเทศของเราเนี่ย ทำนากันมาอย่างยาวนานนะคะแล้วก็ชาวนาเนี่ยก็มีความยากจน เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ในต่างประเทศเนี่ย ชาวนาบ้านเขาเนี่ยลืมตาอ้าปากได้ แล้วก็มีความร่ำรวยซะด้วยซ้ำ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราก็จะ มาอัปเดตกันนิดนึงนะคะว่าทำไม ชาวนาของคนไทยเราเนี่ยมันถึงยากจนมันถึงลืมตาอ้าปากไม่ได้มันยิ่งกว่าความว่าพอเพียงอีกเพราะว่าชาวนาส่วนใหญ่เนี่ยต้องกู้หนี้ยืมสินมา ทำนานะ แล้วก็วนลูปไปเรื่อยๆโดยที่ว่าไม่มีโอกาสที่จะลืมตาอ้าปากได้เลยนะชาวนาในประเทศไทยเราเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะว่าทำไมชาวนาไทยจึงยากจน อันนี้เป็น เขาเรียกว่า เป็นของเพจนะคะ โคราช daily .com นะซึ่งถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าจะเป็นคนอีสานนะเป็นเพจของชาวโคราชนะคะแล้วก็คนอีสานเนี่ยแหละ น่าจะรู้ดีเลยว่าทำไมนะคนไทยถึงได้ยากจน เรามาดูกันนะคะบอกว่ากลุ่มคนยากจนในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่3กลุ่มใหญ่ ก็คือ 1. กลุ่มเกษตรกรได้แก่ชาวนาชาวไร่ชาวสวน 2. ผู้ใช้แรงงานที่พึ่งพาค่าแรงขั้นต่ำ 3. ผู้หากินแบบหาเช้ากินค่ำ โดยมีกลุ่มเกษตรกรเป็นคนจนกลุ่มใหญ่ที่สุด โอ้โห อันนี้แปลกใจไหม ท่านที่ว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศกสิกรรม เขาบอกว่าทำไมชาวนาไทยจึงยากจน ทั้งที่ว่ารัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้ลงทุนจัดตั้งหน่วยงานเป็นจำนวนมากขึ้นมาดูแลกว่าครึ่งทศวรรษ ครึ่งศตวรรษสิคะ ครึ่งศตวรรษดูได้จาก เขาเรียกว่าเป็นจำนวนกรม กองต่างๆในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีจำนวนมากมาย แล้วก็ค่าใช้จ่ายงบประมาณปีละนับแสนล้านบาท พื้นที่ทำนาประมาณนะคะ 70 ล้านไร่ อยู่ในเขตชลประทานประมาณ 30% ก็คือประมาณ 21 ล้านไร่ ผลิตข้าวนะทั้งนาปีนาปลัง แล้วก็ได้ผลผลิตประมาณ 38 ล้านตัน ข้าวเปลือก หรือว่าคิดเป็นข้าวสารเนี่ยก็ประมาณ 23 ล้านตัน ใช้บริโภคในประเทศประมาณ 10 ล้านตัน ปีไหนส่งออกได้ดีก็จะส่งออกได้ประมาณ 10 ล้านตัน ทุกปีเนี่ยจะมีข้าวเหลือค้างสต็อกอยู่ประมาณเกือบ3 ล้านตัน การที่ชาวนาผลิตข้าวเกินความต้องการของตลาดทำให้มีปริมาณข้าวล้นตลาดทุกปี ไม่นับข้าวที่ค้างอยู่ในโกดัง จากโครงการรับจำนำข้าวอีกประมาณ 17 ล้านตัน ที่เป็นปัจจัยในการฉุดให้ราคาข้าวเนี่ยราคาตกต่ำ โดยยังหาทางออกไม่ได้ การที่ชาวนาไทยได้ผลิตข้าวเกินความต้องการของตลาดทุกปี เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ราคาข้าวนั้นตกต่ำ และทำให้ชาวนานั้นขาดทุน โอกาสที่ชาวนาจะขายข้าวในราคาดีได้ ก็จะ เป็นเฉพาะในปีที่มีภัยพิบัติที่ทำให้ผลผลิตข้าวทั่วโลกนั้นลดลง ถ้าฝนฟ้าอากาศดีชาวนาก็จะได้ผลิตข้าวได้ล้นตลาดทำให้ราคาข้าวนั้นตกต่ำแล้วก็กลับมาขาดทุนอีก การที่ชาวนาเนี่ยต้องขายข้าวในราคาที่ขาดทุนทุกปี จึงเป็นต้นเหตุที่ทำให้ชาวนานั้นต้องกู้หนี้ยืมสิน กลายเป็นกลุ่มที่มีหนี้ท่วมหัว จนเป็นที่กล่าวกันว่าชาวนาไทยเกิดมาเพื่อทำงานใช้หนี้จนกว่าชีวิตนั้นจะหาไม่ ปัญหาการขายข้าวขาดทุนทำให้ชาวนาต้องกู้หนี้ยืมสินมาประทังชีวิต มาตลอดเลย เป็นสาเหตุที่ทำให้ชาวนานั้นไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้นะคะวนลูปอยู่ในความยากจนเรื้อรัง แล้วก็ไม่เคยมีรัฐบาลไหนสามารถแก้ไขปัญหาชาวนาได้สำเร็จ โครงการจำนำข้าวที่ทำให้รัฐบาลนั้นเสียหายกว่า 5 แสนล้านบาทก็ไม่ได้ช่วยให้ชาวนานั้นพ้นจากความยากจน แต่เป็นภาระที่คนไทยทุกคนต้องรับภาระใช้หนี้ไปอีกไม่น้อยกว่า 20 ปี การที่ชาวนาขายข้าวขาดทุนนั้นคิดเฉพาะส่วนที่เป็นต้นทุนของชาวนาโดยตรง ไม่นับรวมงบประมาณของรัฐที่กรมกองต่างๆ ของรัฐได้ใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนชาวนาอีกเป็นจำนวนมากในแต่ละปี เช่นงบประมาณของกรมชลประทานเป็นต้น ถ้านับรวมทั้งต้นทุนทั้งทางตรงที่ชาวนาจ่ายเองแล้วก็ต้นทุนทางอ้อม ที่รัฐบาลได้สนับสนุน ข้าวสารในแต่ละตันที่มีการผลิตได้ก็ จะขาดทุนสูงมาก ปัญหาความยากจนของชาวนาที่มีความเรื้อรังมาอย่างยาวนานนี้ รัฐบาลเนี่ยต้องมีทิศทางไปใน เขาเรียกว่าเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน แล้วก็ในทางแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ แล้วก็มีแนวทางปฏิบัติที่ จะบรรลุผลได้จริง จึงจะสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนของชาวนาได้ แต่ถ้ายังทำเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ปัญหาของชาวนาก็จะยังคงยืดเยื้อเรื้อรังต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด นะคะ ก็คุณเห็นด้วยกับตรงนี้หรือเปล่านะ มิอยากให้ พวกบรรดา ชาวนานะคะ ลูกหลานชาวนาหรืออะไรแบบเนี้ยนะ ก็ลองดูนะคะว่าในสิ่งที่บทความอันนี้เขาพูดเนี่ย มันเป็นความจริงหรือเปล่านะ คุณคิดว่าปัญหาหรือว่าต้นตอเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ไหม นะ ก็ลองแสดงความคิดเห็นดูจ้า ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปพบกับ สาเหตุอื่นนะคะ หรือว่าบทความอันอื่น เรามาดูกันนะคะ เขาบอกว่า อันนี้เป็นของทางเกษตรสัญจร นะ เขาบอกว่าทำไมชาวนาไทยทำเท่าไหร่ก็ไม่รวย เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียเนี่ยทำไมเขารวยกว่าเรา มาดูกันนะคะ วันนี้เนี่ยเกษตรสัญจรขอเสนอในเรื่องของเรื่องราวของชาวนาไทยที่ทำอย่างไรก็ไม่รวย เมื่อเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านนะคะ อย่างเช่นเวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์เนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไร ทำไมชาวนาไทยส่วนใหญ่ถึงได้ยากจน ปัจจุบันนี้นะคะมีเกษตรกรทั้งหมดประมาณเกือบ 7 ล้านครัวเรือนนะ ประกอบไปด้วยชาวนา 3.7 ล้าน ครัวเรือนนะคะ แล้วก็ชาวสวนยาง 1.6 แล้วก็ชาวไร่ มันสำปะหลังนะคะ 0.5 ล้านนะคะ นี้คือหน่วยเป็นล้านนะ แล้วก็ชาวไร่ข้าวโพดก็คือ 0.4 ล้าน แล้วก็ชาวไร่อ้อยก็ 0.3 ล้าน ชาวสวนปาล์มน้ำมัน 0.1 ล้าน ที่เหลือเนี่ยเป็นชาวสวน คิดเป็นประชากรที่ทำเกษตรกรรมทั้งหมดประมาณ 28 ล้านคน หรือว่าประมาณร้อยละ 43 ของประชากรทั้งประเทศ และการที่ชาวนาส่วนใหญ่ยากจนนั้นก็มาจาก 3 สาเหตุใหญ่ๆเลย นะคะ 1. ผลผลิตต่อไร่เนี่ยต่ำ ประเทศไทยเนี่ยมีนาทั้งหมดประมาณ 71 ล้านไร่ เป็นที่นาลุ่มประมาณ 44 ล้านไร่ เป็นที่นาดอนประมาณ 27 ล้านไร่ สามารถผลิตข้าวได้ทั้งนาปีแล้วก็นาปลังประมาณ 38 ล้านเกวียน สามารถผลิตข้าวได้เฉลี่ยทั้ง 71 ล้านไร่ เฉลี่ยไร่ละ 450 กิโลกรัม ในขณะที่ว่าเวียดนามเนี่ยสามารถผลิตข้าวได้เฉลี่ยไร่ละ 900 กิโลกรัม อินโดนีเซียนะคะผลิตได้ไร่ละ 700 กิโลกรัม แล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยเฉลี่ยไร่ละ 600 กิโลกรัม ของไทยเนี่ยผลิตได้เฉลี่ยใกล้เคียงกับพม่าแล้วก็เขมร ปัจจัยที่2นะคะก็คือต้นทุนการผลิตเนี่ยสูง ปัจจุบันชาวนาไทยมีค่าใช้จ่ายในการทำนาสูงมาก ได้แก่ค่าเช่านา บางส่วนเนี่ยยังต้องเช่านาทำอันนี้มีเห็นด้วยนะ จริง ก็คือพอมันไม่ได้เป็นของตัวเองเนี่ย มันก็ต้องไปเสียค่าเช่า มันก็หมดเปลืองไปกันอีก แล้วก็บอกว่าค่าไถนา แล้วก็เตรียมดินสำหรับปลูกข้าว ค่าจ้างดำนา หรือว่าค่าหว่านข้าว ค่าปุ๋ย ค่าจ้างใส่ปุ๋ย ค่ากำจัดวัชพืช แมลง ศัตรูข้าว ค่าสูบน้ำเข้านา ค่าเก็บเกี่ยวข้าว แล้วก็ค่านวดข้าว รวมไปถึงค่าขนส่ง กรณีที่ต้องจ้างทั้งหมดยิ่งทำให้ต้นทุนสูงมาก แล้วคุณเห็นไหมคะว่าสุทินคลังแสงเนี่ยได้ออกมา บอกว่า รณรงค์ให้มีการกลับไป ลงแขกเกี่ยวข้าวเหมือนสมัยก่อน คือ ขำเลย ขำไม่ออกด้วยซ้ำนะคะ ก็คือปัจจุบันนี้ใครก็จะไปช่วยคุณเกี่ยวข้าวคะ นะคะ ก็คือมันไม่ได้เป็นเรื่องราวแบบในอดีตแล้วที่จะมาแบ่งปันกัน ไปช่วยกันเกี่ยวข้าวให้รอบหมู่บ้านอะไรแบบนี้มันไม่ใช่แล้ว ปัจจุบันนี้มันเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีที่จะต้องนำเข้ามาใช้ นะเพื่อแลกกับเวลาที่เร็วขึ้นหรืออะไรแบบนี้แต่ว่าสุทินคลังแสงเนี่ยยังอยู่ในยุคโบราณก็เนี่ยอย่างว่าแหละถ้าเกิดว่าคุณเอา คนที่ไม่ได้มีความสามารถขึ้นมาบริหารก็จะเป็นลักษณะแบบนี้คนที่เป็นครูนะแต่ว่าคุณเอามาบริหารกลาโหมอันนี้เรางงมากแล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับการเกี่ยวข้าวเราก็ไม่ทราบนะคะก็คือคนก็เลยแปลกใจว่าสุทินเนี่ยมีความรู้หรือเปล่า คุณไม่มีความรู้เลยมันเหมือนเป็น ข้าราชการหรือว่าเป็นครูที่อายุเยอะๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ คิดอะไรไม่ออกก็เน้นพอเพียงไว้ก่อนนะคะแล้วก็มันก็มีคนที่ครอบครัวเนี่ยเป็นชาวนาเขาก็พูดว่าตลกปัจจุบันนี้ใครก็จะมาช่วยคุณลงแขก นะคะปัจจุบันนี้เนี่ยค่าจ้างที่จ้างให้คนมาเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยนะ สนนราคานะคะประมาณตกวันละ600 บาท นะคะแล้วก็มีหลายเรทนะคะว่าคุณมีข้าวมี น้ำให้เขากินด้วยหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเนี่ยแหละก็คือ มันล้วนแล้วแต่จะต้องใช้เงิน แล้วหลายๆคนก็ ทึ่งกับความคิดของครูเก่าอะนะที่ได้ออกความคิดเห็นอันนี้ออกมาซึ่งมันไม่เข้าท่าเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มี่ก็เลยอยากจะ มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการเกี่ยวข้าวนะคะหรือว่าการขายข้าวอะไรก็แล้วแต่ ให้ทราบเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยด้วย นะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในปัจจัยต่อไป ปัจจัยที่3นะคะก็คือขายข้าวได้ในราคาที่ต่ำกว่าทุนในขณะที่ต้นทุนของชาวนาไทยเนี่ยสูงมากแต่ขายได้ในราคาตามตลาดโลกแล้วก็หักด้วยกำไรของพ่อค้าคนกลางแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการซื้อขายของพ่อค้าคนกลางทั้งหมดราคาที่ถึงมือชาวนาจึงเป็นราคาที่ต่ำกว่าต้นทุน ของชาวนา ผลก็คือชาวนาจะต้องขายข้าวขาดทุนทุกฤดูเลยแล้วก็เป็นคนที่มี ความรู้ทั่วไปเนี่ยก็คงจะทนขาดทุนได้ไม่เกิน 2-3 ครั้งก็คงจะถอดใจแล้วก็เลิกทำนาในที่สุด และทำให้ชาวนาไทยนะคะถึงแม้ว่าจะขาดทุนทุกฤดูก็ยังคงทำนาอยู่ต่อเพราะว่าไม่รู้จะหันไปทำอะไรดี ในอนาคตถ้าชาวนาเนี่ยไม่มีความรู้แล้วก็มีทางเลือกอื่นก็คงไม่มีใครเลือกที่จะขาดทุนนะคะซ้ำซาก อยู่ทุกปีแบบนี้ชาวนาที่ยากจนเนี่ยเป็นกลุ่มที่อ่อนแอของสังคมไม่มีประเทศไหนแก้ไขความยากจนของ ชาวนาได้ โดยการให้ชาวนานั้นสามารถช่วยตัวเองได้ แบบต่างคนต่าง อยู่แบบที่ชาวนาไทยทำมาโดยตลอด ความจริงเนี่ยเรื่องนี้รัฐบาลก็รู้ถึงกับมีการจัดตั้งกรมส่งเสริมสหกรณ์มาดูแล เพื่อให้ชาวนานั้นสามารถรวมตัวกันเป็นสหกรณ์จะได้มีความเข้มแข็ง เหมือนดั่งเช่นสหกรณ์การเกษตรของญี่ปุ่น ที่มีความเข้มแข็งมากและทำให้เกษตรกรญี่ปุ่นนั้นร่ำรวย ทำให้สหกรณ์ของ ประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้หลายๆคนก็สงสัยว่าเพราะอะไร เขาบอกว่าสำหรับชาวนาทุกคนเนี่ยอยากจะมีความ เป็นอยู่นะคะของชีวิตเนี่ยดีขึ้น โดยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ควรมีการยกระดับความรู้การศึกษา แล้วก็ให้ตัวเองนั้นมีความสามารถที่จะทำอาชีพ แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้ นะคะ ก็เนี่ยแหละคือเห็นไหมคะว่าแม้กระทั่งเว็บไซต์นี้นะคะ เกษตรสัญจรเนี่ยเขาก็ได้แต่ตั้งคำถามว่าแล้วเพราะอะไรล่ะทำไม ชาวนาไทยเนี่ยถึงไม่ได้รับการ ลืมตาอ้าปาก แม้กระทั่งรัฐบาลเนี่ยก็ไม่สามารถเข้ามาช่วย หรือว่าไม่สามารถเข้ามาตอบโจทย์ได้ ก็คือพยายามตั้งสหกรณ์เหมือนญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าไปไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันเป็นที่ความบกพร่อง ของตัวรัฐบาลเองนะ ชัดเจนมาก ก็คือคุณไม่มีวิสัยทัศน์ คุณไม่มีการจัดการ ให้กับพวกบรรดาชาวนาชาวไร่ทั้งหลาย ซึ่ง จากบทความนี้เขาก็บอกอยู่แล้วนะคะว่ามันไม่มีประเทศไหนหรอกที่ชาวนาเนี่ยเขาจะช่วยเหลือ ครอบครัวตัวเองแล้วจะทำให้ตัวเองนั้นอู้ฟู่ขึ้นมาโดยปราศจากการช่วยเหลือ หรือว่าการริเริ่ม ของทางรัฐบาลที่จะยื่นมือไปช่วยเหลือเขาก่อน ถูกไหมคะ ก็นี่แหละ มันก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นนะคะว่า สรุปแล้วเนี่ย รัฐบาลไทยเนี่ยไม่เคยก้าวหน้าเลยในเรื่องของวิสัยทัศน์หรือว่าความมีศักยภาพ ต่อมานะคะ เดี๋ยวมี่จะพาไปพบกับความแตกต่างของญี่ปุ่นนะคะกับชาวนาไทย มันมีอะไรแตกต่างกัน ทำไมเขาทำแล้วเขารวย เขาก็มีสหกรณ์เหมือนเรานะคะ แล้วเราก็ไปดูงานที่เขา เราก็เลียนแบบเขา แต่ทำไมของเราลืมตาอ้าปากไม่ได้ มาดูกันนะคะ บอกว่า ชาวนาถือเป็นหนึ่งอาชีพที่เห็นหัวใจ สำคัญของฐาน อาชีพ เกษตรกรเลยก็ว่าได้ สำหรับการเปรียบเทียบความแตกต่าง แล้วก็นำมาปรับใช้ให้กับประเทศไทยนั้นดีขึ้น เคยมีคำกล่าวหนึ่งที่สะดุดใจมาก เชื่อเถอะว่า เด็กที่เรียนเกี่ยวกับการเกษตรในประเทศไทยนั้นไม่มีทางที่จะกลับมาทำการเกษตรของตัวเอง พวกเขาต้องการทำการเกษตรกับบริษัทที่เดี๋ยวนี้ก็ยังคงเป็นความจริงอยู่ ถ้าหากเราหันมามองชาวนาญี่ปุ่นกัน ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีชาวนาจริงๆเพียงแค่ 23 ล้านคน หรือว่า 22% ของพลเมืองทั้งหมด ความเป็นอยู่เปรียบเทียบกับมนุษย์เงินเดือนระดับกลางของบริษัทยักษ์ใหญ่ ทำนาปีละครั้ง แต่ก็มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวปีละ 8 ล้านเยน หรือเทียบเท่าประมาณ 3 ล้านบาท หลายๆคนเลยตั้งคำถามว่าทำไมชาวนาญี่ปุ่นจึงมีความร่ำรวย ตอบได้เลยว่าชาวนาญี่ปุ่นมองการทำนาก็คือธุรกิจของเขา เมื่อเขามองว่าเป็นธุรกิจเขาจึงต้องมีการพัฒนากระบวนการผลิต เพื่อเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด ต่างจากชาวนาไทยทุกวันนี้ เพราะว่าทำนา เพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีมากกว่าการทำนา เพราะว่าไม่มีความรู้อะไรเลยนะก็คือทำนามาทั้งชีวิตทำนามาทุก ทั้งโคตรอะว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ตัวเองไปทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่การทำนาก็ไม่รู้จะทำอะไร นะคะบอกว่าก็เลยมีความรู้สึกว่า คิดอย่างเดียวเลยว่าต้องทำนา และการทำนานั้นก็คือเพียงแค่ เตรียมดินนะคะแล้วก็หว่านแล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยให้เทวดาดูแลในเรื่องของน้ำจากนั้นก็เข้าเมืองมาหางานทำหากเรามองไปรอบๆตัวเราเราจะเห็นเลยว่าชาวนาเดี๋ยวนี้เนี่ยทำนาด้วยโทรศัพท์เสียเป็นส่วนใหญ่ ตั้งแต่โทรให้มาสูบน้ำก็คือจ้างเขา โทรให้มาทำเทือกก็จ้างเขา โทรให้มาหว่านข้าวก็จ้างเขา โทรให้มาฉีดพ่นยาก็จ้างเขาโทรให้มาเกี่ยวข้าวโทรให้มาบรรทุกข้าวไปลงสี แล้วก็สุดท้ายเมื่อขายข้าวได้นายทุนก็โทรมา ให้ไปหาหรือที่เรียกว่าให้มาเคลียร์หนี้ให้มาใช้หนี้ซะนี่ก็คือวัฏจักรของชาวนาไทยนะคะก็คือทำอะไรก็แล้วแต่ใช้โทรศัพท์หมดเลยมันทำให้เกิดมีค่าใช้จ่ายนะคะขึ้นมา ส่วนชาวนาญี่ปุ่นเนี่ยจะมองถึงต้นทุนแล้วก็การเพิ่ม ผลผลิตข้าวเป็นหลัก ชาวนาของเขาจะมีการเก็บรักษาฟางข้าวในนาเป็นอย่างดีเพื่อสร้างไนโตรเจนในดินไม่มีการเผาฟางข้าวชาวนาจะใช้วิธีในการไถกลบ ฟางข้าวเมื่อไถกลบแล้วจะให้ไนโตรเจนในดินอย่างน้อย 20% แค่นี้เราก็จะสามารถวัดค่าปุ๋ยได้แล้ว ต่างกับชาวนาไทยที่เผาเพราะว่าต้องการจะเร่งการผลิตในรุ่นถัดไป และมีความเชื่อว่าความร้อนจะทำลายสิ่งมีชีวิตในดิน และความเชื่ออย่างหนึ่งก็คือเราเผาฟางข้าวแล้วข้าวจะงาม อันนี้มาจากดินที่เป็นกรด เมื่อเราเผาฟางข้าว จะได้ขี้เถ้าที่เป็นด่างก็เลยทำให้มีการลดกรด ในช่วงแรก ทำให้ข้าวงามแค่ในระยะแรกๆแค่นั้นเอง ส่วนชาวนาญี่ปุ่นเนี่ยจะเน้นไปที่การให้ปุ๋ยเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับดิน และจะเติมปุ๋ยวิทยาศาสตร์ในช่วงที่ มีความจำเป็นบ้าง สำหรับการ เพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้น นอกจากนี้ยังมีปัจจัยหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องมีกระบวนการจัดน้ำ จัดการน้ำจัดหาน้ำให้ดี มีการระบายน้ำเข้าออกในแปลง ในช่วงเวลาที่เหมาะสม หัวใจสำคัญของการปลูกข้าวของญี่ปุ่น จะใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่การเตรียมดิน ยันเก็บเกี่ยว ลดต้นทุนทุกด้าน ทั้งแรงงาน ปัจจัยการผลิต แถมผลผลิตเพิ่ม แล้วก็มีหน่วยงานที่พัฒนาข้าวอย่างต่อเนื่องด้วย มีวิจัยเมล็ดพันธุ์ข้าวในระดับ DNA จนกระทั่งถึง สามารถที่จะได้ผลผลิตเป็นข้าวโคชิฮิคาริ ที่ญี่ปุ่นอ้างว่าอร่อยและแพงที่สุดในโลกด้วยสนนราคานะคะ กิโลกรัมละ 2,000 เยน หรือเรียกได้ว่าเกือบ 700 บาทนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของไทยที่ว่าแน่เนี่ยก็ยังต้องพ่ายเลย ญี่ปุ่นเนี่ยมองข้ามในเรื่องของผลผลิตต่อไร่ เพราะว่าผลผลิตเนี่ยนิ่งในแต่ละปีเนี่ยต่างกันไม่มาก บวกลบ 2% ให้ความสำคัญในเรื่องของรสชาติ ความ เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าพิเศษ ส่วนเราเนี่ยผลผลิตไม่คงที่คิดอยู่อย่างเดียวว่าให้ผลิตออกมามากๆเอาไว้ก่อน ส่วนคนญี่ปุ่นเนี่ยจะเน้นการผลิตข้าวที่อร่อย สำหรับคนญี่ปุ่นเนี่ยไม่เน้นส่งออก เพราะว่าญี่ปุ่นมองว่า ข้าวไทยเนี่ยเป็นเพียงแค่วัตถุดิบราคาถูกเท่านั้น ไม่มีวางขายใน ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป ชาวนามักจะเข้าใจผิดว่าข้าวนั้นต้องการน้ำตลอดเวลา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ต้นข้าวต้องการเพียงแค่ 25 วันหลังการดำนา หรือว่า 10 วันหลังหว่าน จากนั้นเนี่ยก็จะแค่สลับเอาน้ำเข้าน้ำออก และต้องการอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่ ข้าวเนี่ยตั้งท้อง การทำนาทุกขั้นตอนของชาวนาญี่ปุ่นเนี่ยจะมีการบันทึก ข้อมูลทุกช่วงกำหนดเป้าหมายในการติดดอกติดรวงมีการทำข้อมูลโดยละเอียดเพื่อใช้ วางแผนการผลิตในฤดูกาลหน้า นะคะอันนี้ก็คือ เป็นบทความนะคะของทาง อะไรเอ่ย รถยก รถสไลด์นะคะซึ่งเขาทำบทความเขาบอกว่าบทความอันนี้เป็นของเจ้าของร้าน นะแล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยเขาก็จะบอกเอาไว้ว่า ขอขอบคุณบทความดีๆนะคะจากสาระมีจริงหรือนะน่าจะใช่เนาะเพราะอันนี้เราอ่านจากชื่อเว็บไซต์ทับศัพท์นะคะก็น่าจะประมาณนี้แหละ ก็คุณเห็นด้วยกับตรงนี้หรือเปล่านะมีค่อนข้างเห็นด้วยนะเพราะว่าเราพูดไปแล้วนะว่าคนไทยเนี่ย ที่เป็นชาวนาเนี่ยทำงาน ทำนาไปแบบตามมีตามเกิดอะ ไม่ได้รับคำแนะนำแล้วก็รัฐบาลก็ไม่ได้มีอะไรส่งเสริมแต่ในขณะเดียวกันขณะที่รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาส่งเสริมเขามีการแนะแนวทางจนกระทั่งชาวนาชาวสวนชาวไร่อะไรของเขาเนี่ยมาถูกทางเขามีสหกรณ์ที่เข้มแข็งนะดูแล เกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายเนี่ยเขาสามารถกำหนดราคาได้แล้วก็ชาวนาของเขาเนี่ยก็คือร่ำรวยกันทั้งนั้นนะคะขับเบนซ์เอ่ยขับเล็กซัสเอ่ยนะก็เรางงมากนะในประเทศไทยไม่รู้งมอะไรกันอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่เป็นชาวนาล้วนแล้วแต่เป็นคน ที่ เขาเรียกว่ามีแต่หนี้มีแต่สิน นะพอถึงเวลาก็ต้องไปกู้เงินใหม่แล้วก็เอามาทำนา แล้วก็ขาดทุนต่อไปแล้วก็ไปกู้มาแล้วก็เอามาทำนาจะปล่อยเป็นวนลูปแบบนี้เสมอไปเลยแล้วคุณเห็นไหมคะว่ารัฐบาลก็ไม่ได้เข้ามาดูแลอย่างจริงจัง ด้วยความที่ว่าเนี่ยอย่างสุทินคลังแสงอย่างเงี้ยนะคุณไปแนะนำให้เขามาลงแขกเกี่ยวข้าวอะไรประเภทนี้คือมัน เหมือนกับดูถูกสติปัญญาคนในประเทศอะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นไดโนเรียนรู้ไม่เท่าทันเลยคนอื่นประเทศอื่นเนี่ยเขาเอาโดรนต่างๆเนี่ยมาช่วยทำงาน มีพนักงานเสิร์ฟเป็นหุ่นยนต์ นะคะ เขาเรียกว่าตอนนี้คือส่วนใหญ่เขาจะลดจำนวนพนักงานแล้วก็เอาเครื่องยนต์หรือว่าหุ่นยนต์หรือว่าเครื่องจักรเนี่ยเข้ามาช่วยแต่กลับกลายเป็นว่าของไทยเรานะคะกลับกลายเป็นไม่มีการส่งเสริมไม่มีการแนะนำอะไรเลยชาวนานะคะดอดอแค่ไหนก็ยังดอดอเหมือนเดิมยังจะต้องอยู่ในความพอเพียงแล้วก็มีการทำไร่ไถนาเหมือนใน สมัยก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยวงจรชาวนาของไทยเนี่ยมันก็ไม่เคยลืมตาอ้าปากได้เลย นะเราก็เลยอยากจะฝากคำถามไว้ว่าคุณคิดว่าบทความพวกนี้เนี่ยเป็นจริงหรือเปล่านะคะแล้วคุณเข้าใจแล้วหรือยังว่าคำว่าพอเพียงนั้นคืออะไร สรุปแล้วเนี่ย ชาวนาไทยเนี่ยดำเนินรอยตามพ่อนะคะก็คือพอเพียงจริงหรือว่าตัวเองนั้นไม่มีโอกาสลืมตาอ้าปากสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้คำว่าพอเพียงมันก็ไม่มีอยู่จริงแต่มันกลายเป็นคำว่าดอดอซะมากกว่า นะคะดักนะคะแล้วก็ดานด้วยนะคะคุณคิดว่าจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่านะคะลองแสดงความคิดเห็นดูโดยเฉพาะใครที่มีความรู้หรือว่าใกล้ชิดกับครอบครัวชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะก็ฝากให้มาแสดงความคิดเห็นกันนิดหนึ่ง นะคะก็โอเคประมาณนี้